อากาศมื้อนี้ก็หนาวเย็นเช่นเคยค่ะทุกคน ยายเจิมก็สิมาเก็บผักคือเก่าล่ะค่ะ เก็บแต่ผักนี่ล่ะ ผักบุ้ง ผักบุ้ง ผักกวางตุ้ง ผักยอดแค ค่ะ ผักกวางตุ้งค่ะ นี่ก็ยอดแคค่ะ ต้นกล้วยทุกคน ปลีกล้วยก็มีค่ะ เต็มเลยค่ะ ไม่อดไม่อยากกับของกินนะคะทุกคนมาบ้าน มีแค่นี้ก็กินใน จนว่าจะเตรียมห่อกลับบ้านไปแล้วค่ะ อันนี้ก็ไอ้ ใบ ใบผักอีตู่คือใบ นางรักค่ะ แล้วก็ใบกะเพรา เนาะทุกคนกะเพรา หอมหอมเลยนะคะ นี่ กะเพราเนาะ อันนี้ก็แกงค่ะ แม่เจิมก็แกงอยู่ค่ะ แต่บ่ได้ถ่ายคลิปให้ทุกคนเบิ่ง แต่ยังบ่ทันได้แกงหน่อไม้กันล่ะค่ะ แกงหน่อไม้บ่แกงนี่ก็ทุกคนสิหมกเนาะ สิหมกอิหยังดีน้อ หมกปลาบ่ หมกหยังก็กินได้เบิดละใบตองบ่อึดบ่อยากเบิ่งดู นั่นทุกคนใบตอง เก็บผักก่อนค่ะ เอฟ ซี บางคนเพิ่นว่า มีที่ตั้งกว้างตั้งหยังคือบ่ปลูกบักพร้าวปลูกไอ้ ไอ้บักม่วง มีเบิดทุกอย่าง พู้นก็บักพร้าว พู้นก็บักม่วง ก็สิปลูกหลายก็ไอ้สิบ่ไอ้นั่นค่ะ เขาก็ปลูกแค่นี้ล่ะ ปลูกแค่นี้ก็ยังบ่มีคนกินอยู่ค่ะ แม่เจิมแล้วมาบ้านมากินนี่ บักม่วงก็เต็มอยู่พู้นน่ะ อันนี้ทุกคนจะแม่นงาม เบิ่งดู ต้นบอนนี่แหม บอนสีบอนประดับล่ะเนาะ งามคักงามแน่เนาะ เบิ่งดู นี่ค่ะพ่อใหญ่ พ่อใหญ่ก็หนาวค่ะ คุณตาหนาวค่ะทุกคน ใส่เสื้อกันหนาว ย่างบ่ได้ก็คลานมา <laughs> คุณตา <laughs> ทุกคนนี่ก็ดอกไม้ค่ะ เห็นบ่ นี่ดอกนี่หอมหอม เอาคุณตาคลานไป ตะไคร้ค่ะ ถ่ายต้นดอกทองอุไรก่อน อีกก่อนค่ะทุกคน เอฟ ซี เพิ่นบอกว่าเพิ่นมักเบิ่งอะนะค่ะ เห็นบ่ค่ะทุกคน ดอกทองอุไรน่ะ หล่นแล้วก็บานอีกเห็นบ่ พอหล่นแล้วก็สิมีช่อออกมา ก็สิมีเบิดปีเลยเนาะ อืมก็มาดีแต่ดอกไม้อันนี้ ถ้าอยู่สวีเดนถ้ามีเบิดปีสิคือสิดีเนาะ ถ้ามีบ่ได้แล้วค่ะทุกคน เพราะว่าหนาวค่ะ บักยมค่ะ มีบักยมอยู่เด้นะ เอาทุกคนเจิมจะเก็บบักยมให้ทุกคนเบิ่ง มะยมอ่ะโอ้ยเก็บบ่ถึงค่ะ เห็นบ่ เพิ่นเห็นบ่บักยมพุ่นน่ะ สองหน่วยสมบ่นอเอาบ่ถึงค่ะทุกคน ปีนไม่ถึงยายเจิมเตี้ย ถ่ายไปอีกก่อน ถ่ายข้างบ้านนี่ล่ะ ทุกคนเบิ่ง นี่ก็ปลวกกินเบิดแล้ว หมางเราค่อยหมางที่เจิมเว้าล่ะ พระเอกก็ขุดต้นไม้ออกหม้องนี้ออกแล้วค่ะทุกคน เบิ่งดูนี่ ก็สิขุดต้นนี้ของยายเจิมออกอีกนี่นะ เขาเอิ้นต้นอีหยังก่อนนอ เอฟ ซี บ่มีเขียนมา ต้นไอ้อิหยังก่อน ต้นอีหยังน้อนี่เนาะ มันเป็นต้นคือไข่ไอ้ ไข่นั่นนะค่ะทุกคน ไข่ภาษาจีนน่ะ ต้นอีหยัง ต้นอีหยังบ่ค่ะ แต่อันนี้ฮู้อยู่ อันนี้ต้นวาสนาค่ะ มาปีที่แล้วก็ตัดเห็นบ่ เอฟ ซี ไอ้เก่าเพิ่นสิฮู้อยู่ดอกค่ะยายเจิมกับพระเอกตัดน่ะ นี่ ดอกไม้ ยายเจิมปลูกไว้ที่ถ่ายเห็นพระเอกขุดไปออกไปแล้วยายเจิมไว้ปลูกหม้องอื่น ก็สิเคลียร์พื้นที่ไว้หม้องนี้ล่ะค่ะ ว่าสิเฮ็ดห้องน้ำนี่ล่ะหม้องนี้ล่ะก็ยังบ่เฮ็ดดอก อ้าวถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งนำค่ะ ท้องฟ้ามื้อนี้ก็สิมีแดด มีแดดแต่ไม่ร้อนนะคะ มื้อนี้พระเอกจะกินทาโร่ค่ะ Vad heter taro? ตีฟัน นี่ค่ะทุกคน เป็นจั่งซี้ นี่ก็ไก่ค่ะ เอ้ยแดน นี่มันเป็นจั่งซี้ ห่อๆแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็ไก่ค่ะ ไก่ซื้อมาเป็นตัวล่ะที่ไปซื้อล่ะค่ะ อันนี้ก็ผักสลัดแล้วก็ผักแตง อันนี้ก็ อ้าว ซอส ใส่ เอาพระเอกกินเลยค่ะ โอเคพระเอก Eat now spoon อืดเบิ่งทุกคน เห็นบ่พู้นน่ะแดงๆขึ้นพู้นน่ะ เขาจุดไอ้นั่นแหมป่าอ้อยน่ะแหม
Vet du den
เขาจุดอ้อยเป็นซั่นล่ะค่ะ นี่ล่ะก็ว่าประเทศไทยมันเป็นหยังบ่ไอ้แอร์บ่ดีแอร์บ่ดีอากาศไม่ดีก็จุดเอ่อก็ไอ้อิหยังเกาะก็จุดอ้อยจั่งซี้ล่ะค่ะ มันก็เป็นจั่งซี้ล่ะอากาศน่ะนะเบิ่งเอาเด้อค่ะยายเจิมก็บ่ได้ว่าเมืองไทยดอกเด้อยายเจิมก็ฮักเมืองไทยอยู่ประเทศไทยค่ะเพราะยายเจิมเป็นคนไทยแต่ก็ดูเอานะคะปัดเพิ่นว่าคือบ่ให้จูดบ่ให้จูด ก็ดูเอาว่าจูดไม่จูด ก็อากาศมันก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะ ฝุ่นละอองละอองจะเป็นยังไงก็ช่างเถอะมันไม่หายหรอก ถ้าจูดอยู่อย่างนี้นะคะ ทุกคนไปเจิมมาถ่ายให้ดูนี่ค่ะ เขาก็จะจุดตอนเย็นอย่างนี้นะคะ มันก็จะเป็นอย่างนี้แหละค่ะ จุดอ้อยค่ะเพราะแถวบ้านยายเจิมป่าอ้อยหลาย เอาเบิ้งไปค่ะ สภาพอากาศวันนี้นะคะ สภาพอากาศวันนี้ก็เขาจุดอ้อยค่ะให้ดูเอ้ยเบิ่งดูทุกคนยายเจิมจะถ่ายเบิ่งเอาสิลงเอาเอาลงเลยค่ะยายเจิมไม่ไม่เป็นไรนะคะยายเจิมก็อยากให้เห็นนี่ปะนี่บ้านเกิดยายเจิมนะคะ มันก็จะเป็นอย่างนี้แหละค่ะ ให้ดูนะคะ ใครดูวิดีโอ YouTube ก็ ก็เป็นอย่างนี้ค่ะ ไหนบอกว่ารัฐบาลควบคุมควบคุมควบคุมคุมยังไงคะคุณมาดูที่คะไม่ได้ว่ารัฐบาลนะคะคุยให้ฟังเฉยๆว่าเขาจุดอ้อยอย่างนี้แหละค่ะเอ้ยเนาะมันว่าควบคุมควบคุมพลพิษมันจะควบคุมได้ได้จมได้ถั่วค่ะ อยากจมสวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้ทุกคนยายเจิมชนบทสวีเดนเป็นใดทุกคนสบายดีบ่ยายเจิมก็สบายดีอยู่ค่ะ อากาศไอ้อยู่เมืองไทยเป็นจั่งใดอากาศอยู่เมืองไทยก็อากาศดีค่ะยามคืนก็จะเย็นตอนวันก็จะมีแดด แล้วก็ลมวีวี เย็นสบายค่ะไม่ร้อนค่ะบ่บ่ร้อนมาหลายมื้อแล้วค่ะ มื้อนี้ก็สิเงียบสงบแหน่ เพราะว่าไอ้ลูกชายลูกสะใภ้น้องชายเขาไปเฮ็ดงานเบิด เขาก็ไปเฮ็ดไอ้มันมีโอเขาก็จะไปตั้งแต่ตีห้าพู้นน่ะ เขาก็ไปเฮ็ดงานหกโมง เลิกหกโมงก่อนสิมาฮอดบ้านก็ทุ่มหนึ่งค่ะ หม้องไปเฮ็ดงานเขาก็ประมาณไปกลับก็หลายกิโลอยู่ ประมาณหกสิบกิโลพู้นล่ะค่ะทุกคน เขาขับรถไปทำงานน่ะค่ะ เจิมก็นั่งอยู่บ้านนี่ล่ะ เพราะว่าบ่บ่มีรถได้ไปไสเนาะค่ะ พระเอกไปไสพระเอกก็นอนอยู่ในในห้องนั่นล่ะค่ะ เพราะว่าอากาศไม่ร้อนนอนในห้องได้ ไอ้อากาศคือสิย้านไอ้ยายเจิมติดแอร์จั่งใดบุค่ะทุกคน มันก็เลยเย็นน่ะค่ะ ทุกคนได้ยินเสียงไก่บ่คะ เสียงไก่ขันไหมคะ เสียงไก่จั่งซี้ค่ะทุกคน อยู่บ้านนอกเราเนาะค่ะ ยายเจิมก็ถ่ายคลิปไอ้พระเอกแหน่ พระเอกกินข้าวแหน่ พระตานั่งไอ้แหน่ พ่อยายเจิมน่ะค่ะ ถ่ายต้นบักหุ่งต้นอิหยังก็จะเอาไปทุกคนเบิ่งคือเก่าล่ะค่ะ เพราะว่ามันมีแต่บริเวณบ้านนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนั่นล่ะที่ไอ้มาเป็นกำลังใจให้ยายเจิมแล้วก็ครอบครัวของยายเจิมน่ะค่ะ ไอ้แต่หากว่า เอฟ ซี บางคนเพิ่นนั่นเพิ่นคือสิอั่นมาเบิ่งใหม่เพิ่นก็บ่รู้เนาะ แต่ยายเจิมจะบ่ค่อยเว้าว่าเรื่องครอบครัวปานใดแม่นบ่ เพราะว่าบ้านก็ค่อยจะเว้าเรื่องครอบครัวน่ะค่ะ ว่าตาเป็นหยังค่อยย่างบ่ได้ ตาเลาไอ้ไอ้ผ่าตัดเด้อค่ะทุกคน ผ่าตัดขาข้างซ้ายใส่เหล็ก เลาก็เลยย่างบ่ได้ค่ะ เลาก็ย่างกะตอดเอาค่ะ กะตอดเอามือเท้าแล้วก็ย่างกะตอดกะนั่งเอาดากกะตอดเอาน่ะค่ะทุกคน เอาก้นไอ้อิหยังกะตอดนั่นล่ะเนาะ ยายเจิมก็เว้าถูกอยู่ดอกเนาะค่ะ อันนั้นล่ะ แต่เลาก็ช่วยเหลือตัวเองได้อยู่ค่ะ อาบน้ำอาบหยังเองได้อยู่ ก็อายุหลายแล้วเนาะค่ะทุกคน เลาย่างบ่ได้ เลาก็อยากเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ โยถามแต่ลูกเขยกินข้าวยัง ญ้องลูกเขยขยัน ญ้องว่าลูกเขยสะอาดค่ะทุกคน บ่อยู่ซื่อเป็น มาบ้านเราก็ได้อยู่บ้านก็มีความสุขดีอยู่ค่ะ แล้วก็คราวเดียวก็เดือนหนึ่งอะ อีกเดือนเดียวก็ได้กลับแล้วทุกคน มื้อนี้ก็วันที่นั่นแล้ว อีกบ่โดน เดือนกว่าก็ได้กลับ ว่าจะแม่นเร็ว โอ้ยเนาะ อยากอยู่โดนโดนอยู่ ถ้าเบิ่งดูปีหน้าสิว่าจั่งใด สิได้มาอยู่โดนบ่ เอายายเจิมก็บ่มีหยังเว้าหรอกค่ะ ก็ได้แต่ขอบคุณทุกคนนั่นล่ะ ที่เขามารับชมแล้วก็มาเป็นกำลังใจให้ยายเจิมแล้วก็ทุกพระเอกยายเจิมก็เป็นกำลังใจทุกคนเด้อค่ะบ่ได้ไปหาก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะบ่ค่อยมีเวลา เดี๋ยวกลับไปสวีเดนก็จะไปหาปกติคือเก่าค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณหลายๆ สวัสดีค่ะ Thank you for watching. See you next video. Bye bye.